สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่วิดีโอคลิปดีๆที่น่าสนใจเพราะว่าจะเป็นวิดีโอที่พาคุณมาดูที่อยู่อาศัยสวยๆที่มี โปรโมชั่นทีเด็ดที่จะช่วยเซฟเงินในกระเป๋าเวลาซื้อบ้านได้เป็นอย่างดีถูกต้องแล้วค่ะนี่คือ Homebuyer Hot Deal แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่แพลตฟอร์มออคิ i พาร์คค่ะโอ้โหต้องบอกเลยนะโครงการบ้านเดี่ยวของที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆที่สามารถอยู่อาศัยสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นหรือความเป็นส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคนเพราะว่าพื้นที่บ้านเขากว้างค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะโปรโมชั่นโดนมากๆเลยส่วนลดสูงสุดถึง5 0 0แสนบาทค่ะยังไม่พอนะมีฟรีค่าโอนมีฟรีค่าส่วนกลาง3ปีแรกมีฟรีค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟแล้วก็มีถังเก็บน้ำปั๊มน้ำเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยบริเวณบ้านปูหญ้าจัดสวนสวยๆไว้บางส่วนเพื่อที่ว่า คุณจะสามารถเข้ามาเพิ่มเติมพัน์ุไม้ที่คุณชอบในภายหลังได้อย่างสะดวกสบายเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยปกติแต่ละโครงการเขาก็จะให้เป็นบางแปลงบางจุดแต่ที่นี่ไม่ค่ะแพลตฟอร์มออคิ i พาร์คซึ่งตอนนี้เนี่ย28หลังสุดท้ายจากทั้งหมด95หลังนะบริหารงานขายโดย KC Property จำกัดมหาชนเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นแบบนี้ป๋าไปเลยค่ะ จัดให้ทั้งหมด28ยูนิตเลยได้ส่วนลดสูงสุด5 0 0 0 0นบาททั้งหมดโอ้โหเวิร์กมากใจดีจริงๆอา้าวันนี้มาดูของจริงหลังนี้ค่ะชื่อว่าลินล,ลี่เป็นบ้านไทยใหญ่ของโครงการด้วยนะซึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้เนี่ยสักประมาณ57ตารางวาเห็นไหมคะโรงรถเนี่ยจอดได้2คันแล้วก็เป็นโรงรถที่อยู่ใต้ชายคา จอดรถได้ร่มๆม,มสบายสบายแล้วคุณเข้ามาดูสิเนี่ยบริเวณบ้านอย่างที่บอกเขาจะปูหญ้าไว้ให้นะคะแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้บางส่วนมาดูมาดูมาดูาดร,รอบๆบก่อนเห็นไหมบรรยากาศดีดีอ่ะเนี่ยแล้วก็ด้านข้างก็กว้างค่ะสามารถหาต้นไม้สวยๆเข้ามาเพิ่มเติมได้ตามอัธยาศัยได้ตามที่คุณชอบเลยเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันแล้วจะเห็นว่า การอยู่อาศัยเนี่ยมันสบายพื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ยจุใจจริงๆอ่ะเข้ามาดูเทเสด้านหน้ากว้างนะคะคุณสามารถเพิ่มตู้รองเท้าคุณสามารถเพิ่มที่นั่งสำหรับสวมรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าได้อย่างสบายประตูด้านหน้าเป็นบานเลื่อนกระจกนะคะเปิดได้กว้างเนี่ยโอ้ในบ้านกว้างจริงๆมาดูค่ะ พื้นที่ภายในบ้านแบบลิลลี่อย่างที่บอกว่าเป็นบ้านไทยใหญ่ของโครงการพื้นที่ใช้สอยภายในโดยรวมนะคะประมาณ167ตารางเมตรฟังกช์ชันหลักๆที่เขาเตรียมไว้ให้ก็คือ3ห้องนอนกับ2ห้องน้ำแต่คุณดูสิอย่างที่บอกว่าครอบครัวอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ได้สะดวกสบายแค่ไหนดูพื้นที่โถงกลางชั้นล่างค่ะ โ p เพนสเปซที่กว้างมากๆแล้วพอเข้ามาในบ้านนะคุณเห็นแสงธรรมชาติไหมเข้ามาได้รอบทิศเลยในบ้านเนี่ยจะโปร่งแล้วก็อยู่สบายน่าอยู่ด้วยซึ่งพื้นที่กว้างๆของโถงกลางเนี่ยนะคะคือพื้นที่ที่เป็นคอมมอนแอเรียไงพื้นที่ที่ครอบครัวใช้เวลาร่วมกันคุณดูสิโซนด้านหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่ลิฟวิ่งเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นห้องรับแขกไปในตัวได้สบายนะคะ โซฟาตัวใหญ่ๆนะสามที่นั่งหรือว่าจะเป็นรูปตัวแอลหรือว่าคุณจะเพิ่มในส่วนอาร์มแชร์โต๊ะกลางอยู่ได้สบายแล้วก็ฝั่งนี้ mm hmm. เห็นไหมคะเตรียมไว้ให้สามารถบิวอ mm ิน hmm. ชั้นวางทีวีใหญ่ๆได้เลยเระยะห่างระหว่างโซฟาถึงชั้นวางทีวีเนี่ยหายห่วงค่ะทีวีจอยักษ์บิ๊กบอมเนี่ยดูได้สบายตามไม่เวียนหัวอย่างแน่นอนความกว้างเนี่ย ต้องยกให้เขาเลยแล้วก็เข้ามาด้านในจะมีพาร์ i ิชันจะมีตู้โชว์กั้นสัดส,ส่วนหรือไม่มีก็ได้สำหรับโต๊ะอาหารที่อยู่ด้านหลังคุณดูสิพื้นที่กว้างมากอันนี้ให้สี่ที่นั่งก็สวยหกที่นั่งก็ยังลงตัวแน่นอนค่ะมันสามารถเดินได้รอบอยู่แล้วแล้วก็หนะ้าต่างทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเนี่ย มันทําให้เวลาที่เรานั่งทานอาหารคุณปลูกต้นไม้เพิ่มเติมในสวนบริเวณรอบบ้านนะมันจะได้บรรยากาศที่ดีมันจะได้ความสวยงามได้ความสบายตาด้วยอ่ะมีพื้นที่ใช้สอยด้านในนี่ค่ะพื้นที่ชั้นล่างยังกั้นห้องไว้เป็นสัดส่วนไว้ให้นะซึ่งห้องนี้เนี่ยมันมีความอเนกประสงค์ คุณจะทำเป็นห้องครัวก็ได้ค่ะสบายเพราะว่างานระบบต่างๆเขาก็วางไว้ให้หรือถ้าไม่เป็นห้องครัวครอบครัวเรามีผู้สูงอายุจัดห้องนี้เป็นห้องนอนที่4อยู่ชั้นล่างก็ได้นะสะดวกสบายค่ะไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดแล้วก็สามารถใช้ห้องน้ำได้สะดวกด้วยภายในห้องก็ยังมีความโปร่งมีความสบายเห็นไหมมีหน้าต่างให้สองด้านแบบนี้มันจะได้ความฟโฟลของลมที่เข้ามาภายในห้องนี้อาว แล้วไม่ต้องกินไม่ต้องทำครัวกันใช่ไหมนี่คือบ้านเดี่ยวค่ะคุณยังมีพื้นที่บริเวณโดยรอบให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้อ้อแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญพูดถึงการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมยังไม่ได้บอกเลยว่าบ้านที่นี่ทั้งหมดก่อสร้างในแบบคอนเวนชั่นแนลค่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยมันมีเสามันมีคานผนังบ้านเนี่ย ก่อนด้วยอิดมอนแดงทั้งหมดนะคะแล้วก็ฉาบเรียบเพราะฉะนั้นอนาคตถ้าคุณจะต่อเติมห้องครัวด้านนอกคุณจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันมันทําได้อย่างสะดวกหายห่วงแล้วนะเนี่ยมาดูด้านนอกกันนี่ค่ะเห็นไหมนี่คือลานซักล้างหลังบ้านนี่ไงถังเก็บน้ําปั๊มน้ํามีไว้ให้เสร็จเรียบร้อยคือบริเวณบ้านเนี่ยสามารถเดินได้รอบเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มห้องครัวตรงนี้ มันทํำได้อย่างสบายอ่ะพื้นที่มาตรฐาน2เมตรเหลือเฟืออยู่แล้วเลือกแบบครัวสวยๆนะมันจะได้พื้นที่ใช้งานเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในต่อพื้นที่บนชั้น2เนี่ยน่าสนใจนี่ค่ะนี่ไงห้องน้ำชั้นล่างเห็นไหมคะระยะใกล้เคียงกับห้องอเน็กประสงค์เลยถ้าเป็นห้องนอนก็ใช้งานสะดวกแล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยนะ เขาจัดวางพื้นที่ใช้สอยได้ครบเลยนะมีทั้งโซนแห้งแล้วก็สามารถกั้นแยกส่วนพื้นที่ชาเวอร์ได้ชัดเจนตำแหน่งของห้องน้ําก็ชอบค่ะเพราะว่าสังเกตดูมันจะหลุกเข้ามาด้านในเพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกจากห้องส่วนตัวอยากจะเข้าห้องน้ํามันสามารถทําได้ไม่ประเจิดประเจิ์หลบเหลี่ยมหลบมุมมาจากมุมสายตาของห้องลิฟวิ่งได้เป็นอย่างดีอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กัน โครงสร้างนี่แข็งแรงมากพื้นข้างล่างเนี่ยเป็นแกรนิโต6 0สคูณ60นะคะโอ้โหโครงสร้างบันไดเป็นคอนกรีต่ะแน่นมากแล้วคุณดูถงบันไดเนี่ยสูงโปร่งมีหน้าต่างสองด้านไม่ใช่แค่รับแสงนะคะแต่ว่าเปิดรับลมได้ด้วยดูดีอะแล้วตรงนี้นะเป็นพื้นเรียบทั้งหมดเลยนะมันได้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาเดินขึ้นลง สวยค่ะบนชั้น2นะคะเขาจัดฟังก์ชันไว้เป็น3ห้องนอนกับ1ห้องน้ำส่วนกลางนะคะไอเดียก็คืออย่างที่บอกบ้านหลังนี้เนี่ยเน้นการออกแบบให้อยู่อาศัยได้สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยร่วมกันของครอบครัวเห็นไหมคะในส่วนของคอมมอน a r e รียข้างล่างเนี่ยกว้างมากๆแล้วส่วนข้างบน ก็จะเป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคนการวางเลเยอร์แบบนี้เนี่ยมันจะได้3ห้องนอนที่ใหญ่ทุกห้องเลยแต่ว่าที่ชนะเลิศห้องไหนถูกต้องค่ะมาสเตอร์เบดรูมกว้างมากมาดู <S <S นี่ไงโอ้โห คือต้องบอกว่าพื้นที่มาสเตอร์เบดมเนี่ยมันใกล้เคียงกับพื้นที่คอมมอนอเรียเลยค่ะคือได้พื้นที่1ปีของบ้านตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเพราะฉะนั้นคุณเอ้ยชีวิตส่วนตัวของเจ้าของบ้านเนี่ยหายห่วงแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะมีระเบียงใหญ่ระเบียงส่วนตัวอยู่ด้านหน้าเนี่ยคุณดูสิคือความกว้างของระเบียงเนี่ยมันทําให้คุณสามารถเอาเก้าอี้สนาม มาตั้งก็ได้นะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนเอาท์ดอร์ส่วนตัวส่วนตัวตื่นเช้าขึ้นมายังไม่ต้องรีบไปทำงานก็ได้ค่ะมานั่งจิบกาแฟด้านนอกเนี่ยบรรยากาศดีมากๆแล้วก็ด้านในสังเกตตำแหน่งของหน้าต่างอันนี้คือทำให้ลงตัวมากเลยนะเพราะว่าตรงกลางคุณก็สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ๆได้โต๊ะข้างอยู่สองข้างบรรยากาศดีๆอยู่ใกล้กับระเบียงแล้วก็ปลายเตียงนี่ บิวอินชั้นวางทีวีคือผนังนี่จะกว้างมากเลยนะคุณสามารถทําชั้นวาง TV, ทีวีทําชั้นวางของได้สารพัดเลยแล้วก็ด้านหลังไม่ธรรมดาอีกโอ้โหคุณดูสิเนี่ยจะเป็นอะไรคะก็เป็นพื้นที่ Walk-in Closet ไงที่คุณสามารถ b u i l d i n ตู้เสื้อผ้ารูปเป็นตัวแอลใหญ่ๆเลยนะพื้นที่เขากว้างมากแล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะกั้นให้มันเป็นสัดส,ส่วนเป็นห้องแต่งตัวจริงๆก็ไม่ยากเนี่ยกระจกบานสไลด์ใส่เข้ามานิดเดียวจบเลยแล้วก็เป็นห้องแต่งตัวที่สะดวกด้วยเพราะว่านี่คุณสามารถเข้าห้องน้ำจากมาสเตอร์เบดรูมได้โดยโตรงเขาทำเป็นประตู2ทางเอาไว้ให้อำนวยความสะดวกได้ดีมากเนี่ยเข้ามาเจอส่วนแห้งแล้วก็จะมีพื้นที่ชาวเวอร์ด้านนี้ ฉากกั้นอาบน้ำอีกนิดเดียวเรียบร้อยสามารถใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างสะดวกแล้วก็สบายที่สุดยังเหลืออีกสองห้องนอนอันนี้จะพิสูจน์เลยว่ากว้างแค่ไหนเราออกทางด้านนี้ค่ะมาโถงกลางได้เลยนี่อ่ะด้านนี้โอ้คุณดูสิห้องนอนที่สองค่ะเห็นไหมคะบอกแล้วว่า ทุกห้องเนี่ยได้ห้องนอนขนาดใหญ่จัดเฟอร์นิเจอร์สำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัวตู้เสือ้อผ้าโต๊ะอ่านหนังสือมุมนั่งเล่นส่วนตัวยังได้เลยนะนี่มีหน้าต่างให้บานสูงนะซึ่งจริงๆแล้วด้านนอกเนี่ยก็จะมีในส่วนของระเบียงไว้ให้อย่าลืมนะคะระบบงานก่อสร้างเป็นคอนเวนชั่นแนลผนังก่ออิฐมอญไม่ใช่โครงสร้างรับน้ำหนักเพราะฉะนั้น บางคนนะหรือผนังออกเลยขยับพื้นที่ห้องนอนให้กว้างขึ้นไปอีกหรือไม่งั้นก็เปลี่ยนซะตรงนี้ให้เป็นประตูกระจกาเปิดออกไปเป็นระเบียงด้านข้างโอ้โหห้องนี้เนี่ยแฮปปี้อีกแล้วคือเขาเตรียมไว้ให้เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนปรับปรุงขยับขยายเพิ่มเติมได้ตามที่คุณต้องการนี่มาดูห้องนอนที่3าอยู่ด้านหลัง ก็ยังกว้างค่ะคุณดูสิ<ไ>เห็นไหมโอวบรรยากาศดีมากชอบให้ทั้งหน้าต่างบานเลื่อนขนาดใหญ่เปิดได้สองด้านด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมมันสะดวกมันสบายแล้วก็ตรงนี้ก็มีบานสวิงที่เปิดรับลมได้แบบนี้เห็นไหมห้องนี้ก็กว้างอีกซึ่งเตียง3ฟุตครึ่งชุดห้องนอนเนี่ยลงได้ครบนะคะหรือ ถ้าสมาชิกยังไม่เยอะพื้นที่เหลือโอ้โหก็เข้าทางสิคะปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่คุณต้องการสะดวกสบายมากๆ ตำแหน่งที่ตั้งของแพลตฟอร์ม Orchid Park นะคะอยู่บนถนนบางนาตราดค่ะสักประมาณกิโลเมตรที่24แล้วก็ระยะห่างจากถนนใหญ่เข้ามาที่โครงการเนี่ยถือว่าสะดวกมากคุณขับรถออกจากบ้านไปเนี่ยเอาให้เต็มที่5นาทีคุณถึงถนนบางนาตราดแล้วแล้วนอกจากนี้ พื้นที่โดยรอบตรงนี้นะคะโอ้โหการเจริญเติบโตสูงมากค่ะเพราะว่าอยู่ใจกลางแหล่งงานขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงงานต่างๆแล้วก็สถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้เคียงสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศนะคะมีหัวเฉียวมี a b แบ2เนี่ยอยู่โซนนี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งในความสะดวกต่างๆเนี่ย ตามมาหมดเลยนะตลอดแนวถนนบางนาะตราดก่อนเข้าบ้านเนี่ยร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อรวมถึงห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แนะนำค่ะเมกะบางนาไม่ได้ไกลเลยนะเพราะว่าแถวนี้รถไม่ติดเอาเป็นว่าอยู่ตรงนี้ขับรถออกจากบ้านสักให้เต็มที่อะ่ะครึ่งชั่วโมงคนเดินชอปปิ้งได้แล้วหรือไม่ก็นี่ไง สนามบินสุวนรณภูมิทางเข้านะคะมีเซนทันวิลเลจอีกโอ้สวยๆคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตงานหรือว่าชีวิตส่วนตัววันพักผ่อนต่างๆเนี่ยแถวนี้สิ่งในความสะดวกมันครบทุกอย่างแล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานด้วยมีให้เลือกหลายแห่งเลยทีเดียวอ่ะแล้วทีนี้มาดูภายในโครงการของเราบ้างแพลตฟอร์มออคิดพาร์คค่ะอย่างที่บอกที่นี่โครงการไม่ใหญ่นะ95ยูนิต ตอนนี้เหลือ28หลังสุดท้ายนะคุณดูสิคุณเข้ามาในโครงการคุณจะได้บรรยากาศที่มัน,มนโปรง่งมันสบายแล้วก็ได้ความเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนของชีวิตครอบครัวจริงๆในโครงการนะคะมีพื้นที่สวน,ส,วนส่วนกลางเตรียมไว้ให้ระบบรักษาความปลอดภัยก็มาตรฐานรปภกล้อง cctv ดูแลตลอด24ชั่วโมงและพลาดไม่ได้โปรโมชั่น28หลังสุดท้าย ได้หมดเลยนะ KC เขาจัดให้นั่นก็คือส่วนลดสูงสุด5 0 0แสนบาทอย่างหลังเนี้ยที่เราเห็นกันไปราคาปกติเนี่ย4ล้าน8แสน10,000บาทนะคะลดไปเลย5แสนเหลือแค่4ล้าน3แสน10,000บาทคุณที่ดิน57ตารางวาพื้นที่ใช้สอยในบ้าน167ตารางเมตร ราคานี้ไปหาที่ไหนในโซนบางนาตราดที่ใกล้ถนนใหญ่แบบนี้ไม่มีค่ะและยังไม่พอมีฟรีค่าโอนอีกมีฟรีค่าส่วนกลาง3ปีแรกให้อีกค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟก็ไม่คิดแล้วก็ยังมีปูย่าจัดสวนไว้ให้มีถังน้ำมีปั๊มน้ำคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสร้างเสร็จหมดพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีราคาดีแบบนี้สำหรับในโซนบางนาตราดที่ใกล้ถนนใหญ่แบบนี้ หาไม่มีค่ะหรือถ้าเกิดว่าอยากจะได้ราคาย่อมเยาวกว่านี้ก็มีให้เลือกอีกเพราะว่านี่คือบ้านไทยใหญ่ยังมีท้ายเล็กชื่อว่าทิวลิปค่ะ153ตารางเมตรคุณเอ๋ยคิดดูสิได้ส่วนลดเยอะๆแบบนี้ราคาจะเหลือเท่าไหร่ต้องรีบเข้ามาดูค่ะ28หลังสุดท้ายเท่านั้นแพลตฟอร์ม o r คิ i พาร์ควันนี้ขอบคุณมากมาติามนะคะสวัสดีค่ะ